กราบสวัสดีท่านนะครับนี้ผมช่อง slothwolf อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Hell Let Loose แล้วขอเสียงกับช่อง Darknet นะครับ
เย้
อีกคนนึงเขาไม่มีช่องนะครับ แล้วเขาก็ บอกว่า Discord bug ดังนั้นช่วยกด C ในการพูดแทนด้วยนะครับ
กด C หรือ E
C C
เออน่าจะ C แหละ อ๋อวุบ บอก ข่าวร้าย
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ผมอัดตัวเสีย
ผมอัดมือเดียว งั้นคงมีแค่ผมเดียวนะที่อัด แต่ถ้าอยู่ดีคลิปตัดจบไปก็ไม่ต้องแปลกใจครับพอดีว่าพื้นที่ในไดซีผมมันหายไปอย่างรวดเร็วหายไปเพราะอะไรก็ไม่รู้
นะเพราะเกมนี้ไงล่ะ
ไม่ผมย้ายที่ไดดีอันนี้ไดดี
โอเค
ไดซีเหลือแค่8 GB ไม่รู้อัดได้สักนานเท่าไหร่ แต่น่าจะพอได้สัก1 ชั่วโมง เรามาอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่าอะไรครับดาเมจ
นะ Hungary Forest มั้งเออน่าใช่อ่ะ เออใช่ไหมถามแป๊บถามแป๊บซี่ไปสิ
ผมเปลี่ยนหน้าจอไม่ได้ ใช่แล้วผมจะเปลี่ยนกระสุนเป็นพวก HE กับ AP ไง
ก็กดหนึ่งกดสองเอาชูก้า
มันกดไม่ได้
ดังนั้นก็เลื่อนเมาส์กลางดูสิ
มันก็เลื่อนไม่ได้อยู่ดี
งั้นก็ใส่ H งั้นก็ใส่ EP เข้าไปเอาแหละกด R
แต่ใช้ HE นะมันระเบิดดี
ไม่ต้องเลย เรามีปืนกลอยู่
ปืนกลมันไม่แม่นเลยนะ
มันไม่แม่นอะไรอย่างน้อยก็ยิงกดคนได้และกด O เพื่อเป็นการเปิดแชทของแป๊บซี่คุง
แต่ก็ช่วยเป็นภาษาไทยด้วยนะอ่านไม่ออก
เขาบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้วิธีพิมพ์ภาษาไทยเหรอ
เขาบอกว่า เขาบอกว่ายิงนี่พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้
อ๋อใช่
เห็นข้างหน้าไหมนั่นคือซากเพื่อนเรา
อ๋อใช่ แล้วในมีบอกนะถ้าคุณอัดคลิปอยู่แล้วคุณเปลี่ยนหน้าจออื่นระบบอัดคลิปทำงานออโต้
ข้ารู้ ข้ารู้
อยู่กับ 75M61 นะครับ เดี๋ยวเราผ่านหลังนี้สมรภูมิ
ไม่มันต้องไปทางนี้
รู้สึกว่าจะมีรถถังที่ใหญ่กว่าของเราอีกนะเนี่ยถ้าเป็นเชอร์แมนจัมโบ้มั้ง
ก็จะใหญ่กว่าของเรานิดเดียว
เออใช่เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงนะผมจะให้ท่านผู้ชมดูหน้าตารถถังเรา ท่านผู้ชมครับนี่คือรถถังที่เราขับนะครับ
และนี่คือ commander เข้าไปเถอะ
เออใช่ขอถ่ายคลิปส่วนนี้เป็นหน้าปกเออใช่ แป๊บซี่ลงมาหน่อย อันนี้ไม่ได้มีเจตนาใจนี่นะครับ
เนี่ย
เพื่อแบบยืนใจข้างนะ เดี๋ยวทำเป็นปกคลิป ผมว่าคงไม่ขนาดเกิน2 MB นะ ถ้าพร้อมแล้วบอกด้วย
ปกพร้อมแล้ว พร้อมแล้วฝั่งเนี้ยพร้อม
พร้อมเมื่อไหร่บอกนะ Action โอเคถ่ายเสร็จแล้ว
เอาไปแล้วรถ เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ที่สำหรับข้าขึ้นไปด้านบนเออใช่
ในการที่ด้านเนี่ยเขาจะเป็นคนสั่งการนะครับง่ายคือคนอยู่ด้านบน ส่วนผมจะเป็นคนยิงส่วนคนล่างก็เป็นคนยิงแต่เป็นคนขับมากกว่า
ซึ่งเฟิร์สคุงเขาจะเป็นคนขับ ซึ่งคนขับก็มีปืนนะ
แต่บางคันจะไม่มี
นั่นแหละปืน
ส่วนนี้ปืนผม
ส่วนด้านบนทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากส่อง
ใช่
แต่ว่ามันคือหน้าที่ที่สำคัญ
เออเอาคลิปนี้ไปตัดคลิปแล้วเนี่ย
ไปตัดช่วงเดินทางที่มันน่าเบื่อหน่อย
ใช่
ตอนนี้เราใกล้ถึงเขตสนามรบแล้ว รู้สึกเหมือนเชอร์แมนมันจะเอียง
ไม่ได้รู้สึกหรอกมันเอียงจริงๆเลยล่ะ
ใช่ ตรงนี้เป็นเขา
เราจะถึงเขตสนามรบแล้ว
นะถึงเขตสนามรบ
เขต
โอเค
เขตแบบดีเขต ไม่ใช่เอสเขต
เฮ้ย
บอกตรงว่าผมรู้วิธีขับรถถังแล้วนะ
แน่ใจ
ใช่
ข้างหน้าเราจัมโบ้ปะ
มองเห็นแต่ตอไม้
เฮ้ย ใช่มองเห็นแต่ไม้
ได้เดี๋ยวคราวหน้าผมขับรถถังไหมล่ะ
จะดีเหรอเจ้าขับอ่ะ
เชื่อใจฝีมือข้าสิ
ให้ตายสิ
แต่
ด้านหน้า
ข้าไม่ได้รับประกันตอนที่อยู่ในสงครามนะอันนั้นข้าไม่รับประกันแต่ตอนอยู่นอก
ด้านหน้าจัมโบ้ใช่ไหม
ข้าสองแป๊บ หยุดแป๊บนึงแป๊บพี่
ชื่อมันธรรมดาโง่
เชอร์แมนกอกสั้น ไม่จัมโบ้ ไปต่อได้
จัมโบ้เหรอแต่ปืนน่าจะปืนสั้นจัง ปืนจัมโบ้สั้น
มันไม่ใช่จัมโบ้ไม่ใช่จัมโบ้แค่หน้าตาคล้ายของเราแหละเพียงแค่เขาใส่ปืนคนละกระบอก
หรือว่าพวกเราอะไรจัมโบ้แต่แค่ว่าปืนของพวกเราอ่ะมันไม่เหมือน
ก็จริง แต่เป็นเชอร์แมนจัมโบ้รุ่นอื่นมั้ง
อ่าฮะ ระวังดีๆสหายรถถังระเบิดไปแล้วคันหนึ่ง
ไอ้คันข้างๆเราจะดีเหรอ
ฮะไม่ไอ้คันด้านหลังเรา ที่มันที่ โดนอะไรยิงไม่รู้
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไอ้คันเมื่อกี้ที่เดินผ่านกับเรามันใหญ่กว่าเราอีกนะ
อ๋อใช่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  เรากำลังจะแพ้สหาย
นี่เราขับมาตั้งใจเพื่ออะไร
อย่าคิดมาก
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อยู่ไหน
ไม่เห็นไม่เห็น ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
ยิงมั่ว มาอยู่เว้ย
ด้านซ้าย
อยู่นิ่งๆก่อนกูหันป้อมปืนไม่ได้
ไม่ทัน ไม่ทัน
เลี้ยวซ้ายหน่อย
มันเปลี่ยนตำแหน่งมันเปลี่ยนตำแหน่ง
โอ้ยรถถัง
คนทหารราบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หน่วยตั้งรถถังหน่วยตั้งรถถัง
อยู่นิ่งๆหน่อยดิ
หน่วยตั้งรถถังหน่วยตั้งรถถัง
กูยิงไม่ได้รถถังมันขยับอยู่ตลอด
หน่วยตั้งรถถังด้านหน้าด้านหน้า
กูยิงอยู่เว้ย กูแค่หันป้อมปืนไม่ทันมันลงไปด้านล่าง
หยุดหยุดหยุดยิงหยุดยิง
ยิงอยู่ ยังไม่ตาย
หลุมต้องหลุมต้องหลุมทัศเช็คทัศเช็ค
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นั่นเหรอ
ตรงนั้น ตรงนั้นมันจะเช็คตรงนั้น ไม่ยิงมัน
อู้หาตำแหน่งไม่เจอแล้วเจอแล้ว
หันซ้ายหันซ้าย
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ด้านหน้าด้านหน้าในหลุมยิง
ตรงไหน
ตรงหลุมเป่าไม่กระจุย
ลืม reload โอ้ยเชี่ย จากไหน
เราต้องรถถังเราต้องรถถัง
จากไหน
นั่นสินั่นสิมันยิงมาจากไหน หยุดหยุด เออ
ลงไหมลงไหม
ยัง ข้าจะไม่ยอมทิ้งรถถัง ไม่ใช่แค่ engine ไอ้สหาย
ตรงกลางหรือตรงไหนบนกลางล่าง
ตรงกลางเลยละกัน แม้ก็ด้านบนละกันด้านบนเผื่อมีรถถังเกิด
เปลี่ยนไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
อัตจรเพียบเลย
ที่หลังข้าว่าข้าเป็น gunner ดีกว่านะ
อือฮึ1,000 เมตร 700
นั้นลองไปด้านล่างด้านล่างมีรถถัง เอ้าโดนเตะแบบงูอีกแล้ว สหายข้าโดนเตะแบบงง
แป๊บซี่มาช่วยเป็นคน reload ให้หน่อย โอ้ได้รถถังแล้วสินะ
รถอะไรหรือจวดหรือ
คันเดิมละ คันเดิมเพิ่มเติมคือมีคนที่จะเอา
งั้นเราก็จะ
แป๊บซี่เราทิ้งรถถังนี้ปืนไปก่อนไหมเพราะเราต้องรอดาเมจ ดาเมจอยู่ในเกมเหรอ
อ่ะกลับมาแล้ว
เจ้าจะเป็นคนยิงใช่ไหม
อือฮึ โหลดกระสุนฮีทโหลด HE
มันเจ้าโหลดไงเนี่ยถ้าคนหนึ่งคนสองไม่เห็นใช้งานได้เลย
ไม่รู้ปุ่มจะบึ้มยัง
น่าจะยัง เขาลอง mark นะ ทำไมของเจ้าเวลา mark มันเป็นรูปเป้าศัตรูอ่ะทำไมข้า mark เป็นรูปสองตกใจ
ข้าไม่รู้
ถ้าเจ้าเครื่องหมายตกใจไงคือข้ายิงง่ายขึ้นเยอะเลย
อือฮึ
เอ๊ะข้างหน้ามีใครอ่ะ
เพื่อนเราเองเพื่อนเราเอง
ใช่ เอ๊ะนี่มัน หยุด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  ข้างหน้านี่มัน supply ขีปนาวุธมันจะระเบิดไหมเนี่ย
ข้าไม่รู้ มันคงไม่ระเบิดหรอก คิดในแง่ดี
ลองยิงมันดูหน่อยสิ
ไม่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 
เดี๋ยวมันจะระเบิดเหรอ ยิงไม่โดน
มันหันป้อมลงไม่ได้เว้ย
แค่เดี๋ยวข้าลงยิงเองแล้วกันนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลง
ทำไมอ่ะขอลองหน่อยอยากรู้
เฮ้ย
มันไม่มีผล
รีบรีบ รีบเราแล้วก็รีบขึ้นมา อย่าลืมสิว่าเราอยู่ในเขตสนามรบ
เออจริง เหตุผลที่เราขับชักกระตุกไปครับเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับเราต้องเริ่มต้นเกียร์หนึ่งแล้วไปเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยถ้าเริ่มต้นเกียร์สี่ปุ๊บเครื่องจะไปโคตรช้า นี่มัน รถถังรุ่นเราเลยนี่หว่า
ไม่ไปทางซ้ายหรือจะได้อยู่กับทหารราบรู้สึกปลอดภัยกว่าเยอะ
ใช่
จะพิมพ์ทำไม จะพิมพ์ในนั้นทำไม นี่มันซากเชอร์แมน
ใช่คันนี้ไงที่ข้าบอกเจ้า ข้าคิดว่าเราควรลงไปแยกไขเชียงคงแล้วขายแล้วกลับมานั่งรถถัง
โอเค เรากลับไปกันด้านล่างไหมเพราะด้านล่างเรากำลังจะแตกแล้วนะ
เออก็จริง ลงไปเรื่อยๆเลย
จัมโบ้ I don't care
มีเชอร์แมนจัมโบ้
เราไม่ต้องไปใส่ใจ
เราเลี้ยวไม่ได้เพราะข้างๆต้นไม้เต็มไปหมดเราไม่สามารถไปอยู่ในจุดสงครามได้
เร็วเข้า เร็วเข้าไอ้บูดไปอีจุดเราจะแพ้อยู่แล้วอย่าสนใจเรื่องจัมโบ้อีกเหรอ
ไม่ถึงซากจัมโบ้หรือรถถังจัมโบ้
และคนขับไปไหน
คนขับหาย ดาเมจงั้นข้าขับเอง
คนขับโดนเตะซัก
ถือพอใช้ได้ไหม
อืม
ขอเช็คแมปแป๊บนึงนะ
ขอขึ้นไปเป็นคนด้านบนเดี๋ยวจะได้ส่องได้ทั่วถึง
ประมาณทางนี้ใช่ไหม ใช่
อ่า
ข้างหน้าเอาเพื่อนเพื่อนดีกว่า ตั้งเอกประจำป้อมปืน
รับทราบ หยุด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 รถหยุดรถ
ข้างๆนี่มันเยอรมันตั้งเอกข้าง
แล้วตรงไหนตรงไหน
มันหมอบอยู่ข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวไปมาฮะ
ถอย ถอยถอย
เดี๋ยวข้ามมาให้เจ้าแป๊บนึง
ก็บอกให้ถอยไง
พยายามอยู่เว้ยขอเวลาแป๊บ
ตู้เห็นอยู่สิกล้าขยับแล้วถอย หยุด ถอยถอย ถอยไปเรื่อยเลยมันอยู่ด้านซ้าย ถอยถอย
ถอยอยู่
ตุ้ม
กูยิงมั่วๆนั่นแหละ เอ๊ะทำไมรถถังเลี้ยว
อ่ะก็ตีตะขาบแตกไง
ถ้าคิดว่าควรลงรถถังดีไหมเพราะรถถังมันจะบึ้มแล้ว
นะจะดีเหรอ
ข้างหน้าศพเพื่อนคุณต้องไปต้องเหยียบวะ
โอ้ยเนาะ
ลงรถถังกันเถอะ
ไม่ลง
งั้นข้าลงเอง
ลงก็ตายนะ
อยู่ได้ก็ตายเหมือนกันละ
ไม่อะ
ตอนนี้ไง ข้าจะยิงกองแล้วกัน
ไม่นะมาลุมรังแกรถข้าอยู่
เอางี้ไงข้าบอกให้ลง
ข้ายิงมันตายเกลี้ยง
แต่รถก็เสียหลายอย่างเลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวข้าไปอยู่กับจอนแป๊บหนึ่งนะ อ่าฮะ ประมาณ641
เอือ
จะเล่นกันยัง
ยังเล่นไม่จบเลย
อ๋อ
และกำลังถ่ายคลิปอยู่ด้วย
มั่ว
ให้ตายสะเกิดผิดที่ ใช่วุบมานี่เดี๋ยวช่วย
โอเคงั้นข้าเปลี่ยนตำแหน่งเป็นคนยิงแป๊บ
เดี๋ยว
ถ้าอยู่ในตำแหน่งคนยิง
ใส่กระสุน ยิง ใส่กระสุน ยิง
มาแล้วตำแหน่งมา
ใส่กระสุนยิง ใส่กระสุน บุ๊บเราไปหารถถังขับกันเถอะ
ข้าขอยิงกับจอนี้ไปก่อนแป๊บนึงแล้วกัน
หนึ่งข้าเจอรถถังอยู่ ด้านล่าง
รถถังใหญ่หรือเล็ก
รถถังหนัก
มีทั้งเล็กด้วยแต่ก่อนนั้นก็รุ่นเดิมนี่หว่า
เออใช่แล้วไปขับจ้วยกันเถอะ
เฮ้ยดาเมจข้างบนข้างบนเอารถถังข้างบนดีกว่า
ทำไมอ่ะมันช้าอยากขับจ้วบ
เฮ้ยรถถังด้านบนนี่โคตรดีเลยนะ
แต่มันช้าไง
งั้นแบ่งกันขับไหมล่ะ
เออ
เออ เดี๋ยวได้ซื้อปรับแข่ง
เฮ้ยวูฟนี่จะขับมันจริงเหรอจัมโบ้คุงเนี่ย
ใช่
จะขับได้หรือมันช้ามากเลยนะ
ข้าก็สามารถเร่งความเร็วมันได้
หันปืนก็ช้า ทุกอย่างช้าหมด
น้อยมีความเร็วเกินสัก20ก็ยังดีอ่ะ
ไม่รู้อยากขับตวดตวดมันเร็ว
การกด E ครับเป็นการสตาร์ทรถนะครับ
ใส่กระสุนระเบิด
เฮ้ยมันเขียน
ความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่3ยังเร็วกว่าไทเกอร์แล้วกันไอ้4ว่ะ ความเร็วเกียร์2ช้าอยู่อ่ะ
ลงไปด้านล่างลงไปด้านล่างนี่คือคำสั่งของ Tank Commander
งั้นก็ขอเวลาแป๊บ เร็วพอไหม
เอ้ย ครับอย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งติดต้นไม้เยอะ คนยิงจะเมาตายห่าอยู่แล้ว
ทำไงได้นี่มันป่า กดเช็คแมปแป๊บ ทางที่ดีสุดคือทางก่อนหน้านี้
เฮ้ย เอฟเพแต่ถ้าไปทางนั้นมันจะไปผิดที่นะและเกมจะจบแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ไปรีบกันเราจะแพ้
รู้ว่าไปผิดที่แต่ใช้เดินผ่านป่าซึ่งกินระยะเวลามาก่อน
แพ้ไปเถอะจะได้เลือกฆ่าสักที
แต่ว่าบอสข้าต้องไปล้างชามนะ
<sighs> มาดูเวลาแบบ ผ่านมา 1 ชั่วโมงตั้งแต่ตอนที่ข้าไปตามเจ้า
ได้
เจ้าก็ยังไม่เลิกข้า เจ้ายังโฟกัสอยู่เกมเดียว
ก็คงจะเหมือนกับข้าตอนที่ข้า
อักษะโอปี
นั่งรอประมาณ3 ชั่วโมงไม่ก็4 ชั่วโมง
อืม ข้าแล้ว ตอนประมาณไอ้1 3 4 ชั่วโมงที่เจ้าบอกอะ ในเวลาต่อมานิดนึงอะข้าก็ทักไปหาเจ้าว่าเดี๋ยว เจ้าก็หายไปเจ้าก็ไม่ตอบข้าก็เลยไม่เล่น
นั่นเป็นเพียงเสี้ยววิที่ข้าไม่อยู่แล้วเจ้าก็โทรมาตอนนั้นเป๊ะๆทุกครั้ง
ถ้าเกิดเจ้าเห็นเจ้าคนตอบกลับมาภายในไม่กี่วิเสียเกิดเจ้าบอกเสี้ยววิ
ถ้าไงสำหรับเกม Hell Let Loose อ่านถูกหรือเปล่า
อืมฮึ
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหม
โอเคน่าจะติดมั้ง
ติด
งั้นก็ไป part หนึ่งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบถูกใจสามารถกด dislike 2ครั้งกดไลค์หนึ่งครั้งแล้วกด subscribe หนึ่งครั้งถ้ากด subscribe แล้วให้กด subscribe หนึ่งครั้งแล้วกด subscribe หนึ่งครั้งนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันหน้าเจอใหม่ครับ บาย